ที่มาและความสำคัญของงานวิจัย การจัดการเรียนการสอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ควรมีการสนับสนุนให้นักเรียนเกิดความรู้ความเข้าใจด้วยตนเอง สามารถนำความรู้เดิมและความรู้ใหม่มาต่อยอดให้เกิดประโยชน์ได้ โดยผู้สอนทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยเหลือให้คำแนะนำ โดยการใช้เทคโนโลยีมาเป็นแรงกระตุ้น หาเทคนิคการสอนแบบใหม่ ฝึกนิสัยให้นักเรียนรักการเรียนรู้ และศึกษาค้นคว้าอย่างต่อเนื่องใช้เทคนิคการสอนที่หลากหลาย ไม่มุ่งเน้นการบรรยายเนื้อหาเพียงอย่างเดียว เพื่อกระตุ้นความสนใจและสร้างความกระตือรือร้นในการเรียน วิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราช ในหลักสูตรของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ กำหนดให้นักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่หนึ่ง เรียนร่วมกันทุกสาขาวิชา เพื่อสร้างพื้นฐานเกี่ยวกับองค์ความรู้ทางด้านนาฏศิลป์ไทย ประกอบไปด้วยความหมายความเป็นมาของนาฏศิลป์ไทย ประเภทของนาฏศิลป์ไทยระบำรำฟ้อน นาฏศิลป์ไทยโขนละคร และการประกอบพิธี Wai Kru นาฏศิลป์ไทย ซึ่งองค์ความรู้ทางด้านนาฏศิลป์ไทยที่กล่าวมาข้างต้น จะส่งผลให้นักเรียนเกิดความรู้ความเข้าใจและตระหนักถึงคุณค่า เกิดความศรัทธาต่อวิชาชีพ โดยเฉพาะเนื้อหาการประกอบพิธีกรรม Wai Kru นาฏศิลป์ไทย ถือเป็นพิธีสำคัญของชาวนาฏศิลป์ไทยที่สืบทอดกันมาอย่างช้านาน ซึ่งมีรายละเอียดขององค์ประกอบหลายประการ เนื้อหาในการเรียนจึงมีความซับซ้อน นักเรียนจึงขาดความสนใจและไม่กระตือรือร้นในการเรียนอีกทั้งในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้กิจกรรมพิธี Wai Kru นาฏศิลป์ไทยไม่สามารถจัดขึ้นได้ ส่งผลให้นักเรียนไม่มีประสบการณ์ในการเข้าร่วม เช่นเดียวกับการจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษาที่ไม่สามารถดำเนินการตามปกติ จึงจำเป็นต้องจัดการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์ ทั้งนี้เพื่อเสริมสร้างองค์ความรู้เพิ่มเติมแก่นักเรียน ควรใช้สื่อที่มีองค์ประกอบครบ มีความสะดวกในการใช้งาน เพื่อสนองการเรียนรู้ของนักเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยเหตุผลดังกล่าว คณะผู้วิจัยจึงจัดทำสื่อ Wai Kru ceremony game โดยคณะผู้วิจัยได้นำเนื้อหาพิธีกรรมไหว้ครูนาฏศิลป์ไทย มาสร้างเป็นเรื่องราวสอดแทรกลงไปในสื่อ ทำให้สื่อ Wai Kru ceremony game กลายเป็นเกมเพื่อการเรียนรู้ นักเรียนสามารถเรียนรู้ด้วยวิธีการเล่นเกม และฝึกทักษะในการเรียนรู้ด้วยตนเอง ในตัวเกมจะมีสถานการณ์จำลองเพื่อดึงดูดความสนใจของนักเรียน ทำให้นักเรียนรู้สึกสนุกสนานท้าทายและกระตุ้นการเรียนรู้ อีกทั้งสื่อ Wai Kru ceremony game สอดคล้องกับทฤษฎีการเรียนรู้ Active Learning เนื่องจากนักเรียนได้เล่นเกมเสมือนกับว่าได้ลงมือปฏิบัติ และทำให้นักเรียนได้คิดวิเคราะห์ลองผิดลองถูก จนเกิดเป็นประสบการณ์จากการเรียนรู้ด้วยตนเอง คณะผู้วิจัยจึงนำสื่อ Wai Kru ceremony game มาใช้พัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เรื่องพิธีกรรมไหว้ครูนาฏศิลป์ไทย สำหรับนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่หนึ่ง วิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราช วัตถุประสงค์ของการวิจัย เพื่อสร้างสื่อ Wai Kru ceremony game ในการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เรื่องพิธีกรรมไหว้ครูนาฏศิลป์ไทย สำหรับนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ หนึ่ง วิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราช เพื่อศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนและหลังเรียน จากการใช้สื่อ Wai Kru ceremony game เรื่องพิธีกรรมไหว้ครูนาฏศิลป์ไทย สำหรับนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ หนึ่ง วิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราชและเพื่อศึกษาความพึงพอใจการใช้สื่อ Wai Kru ceremony game เรื่องพิธีกรรมไหว้ครูนาฏศิลป์ไทย สำหรับนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ หนึ่ง วิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราช กลุ่มเป้าหมายที่ใช้ในการวิจัยครั้งนี้ เป็นนักเรียนวิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราช ที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เรื่องพิธีกรรมไหว้ครูนาฏศิลป์ไทย ไม่ผ่านเกณฑ์ร้อยละหกสิบ จำนวน ยี่สิบสอง คน โดยมีคุณสมบัติดังนี้ หนึ่ง เป็นนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ หนึ่ง ในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราช สอง มีผลคะแนนจากการทดสอบท้ายบทเรียน เรื่องพิธีกรรมไหว้ครูนาฏศิลป์ไทย ต่ำกว่า สิบสอง คะแนนจากข้อสอบทั้งหมด ยี่สิบ ข้อ เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูล โดยเครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลของงานวิจัยในครั้งนี้ประกอบไปด้วย หนึ่ง สื่อ Wai Kru ceremony game เรื่องพิธีกรรมไหว้ครูนาฏศิลป์ไทย สอง แบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ด้วยสื่อ Wai Kru ceremony game เรื่องพิธีกรรมไหว้ครูนาฏศิลป์ไทย สาม แบบประเมินความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อสื่อ Wai Kru ceremony game เรื่องพิธีกรรมไหว้ครูนาฏศิลป์ไทย สำหรับนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ หนึ่ง วิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราช ผลการวิเคราะห์ข้อมูล ผลวิเคราะห์การหาประสิทธิภาพของสื่อ Wai Kru ceremony game เรื่องพิธีกรรมไหว้ครูนาฏศิลป์ไทย ตามเกณฑ์มาตรฐาน แปดสิบทับแปดสิบ พบว่าสื่อ Wai Kru ceremony game มีค่าประสิทธิภาพเป็น แปดสิบสองจุดสองเจ็ด ทับ แปดสิบแปดจุดหกสี่ ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้ แปดสิบทับแปดสิบ ส่วนดัชนีประสิทธิผลของสื่อ Wai Kru ceremony game เรื่องพิธีกรรมไหว้ครูนาฏศิลป์ไทย พบว่ามีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดแปด ซึ่งแสดงว่านักเรียนมีความรู้เพิ่มขึ้นร้อยละ เจ็ดสิบแปด ผลการเปรียบเทียบของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนและหลังเรียน โดยใช้สื่อ Wai Kru ceremony game เรื่องพิธีกรรมไหว้ครูนาฏศิลป์ไทย สำหรับนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ หนึ่ง วิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราช จำนวน ยี่สิบสอง คน พบว่ามีค่าเฉลี่ยก่อนเรียนเท่ากับ เก้าจุดสามสอง ค่าเฉลี่ยหลังเรียนเท่ากับ สิบเจ็ดจุดเจ็ดสาม ค่าความต่างของคะแนนก่อนเรียนและหลังเรียนเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า และคะแนนเฉลี่ยที่เพิ่มขึ้นเป็นร้อยละเท่ากับ สี่สิบสองจุดศูนย์ห้า สุดท้ายคือผลการวิเคราะห์ความพึงพอใจของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ หนึ่ง วิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราชที่มีต่อสื่อ Wai Kru ceremony game เรื่องพิธีกรรมไหว้ครูนาฏศิลป์ไทย พบว่ามีจำนวนผู้ตอบแบบสอบถามเพศชายจำนวน สิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเก้า และผู้ตอบแบบสอบถามเพศหญิงจำนวน เก้า คน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบเอ็ด และผลการประเมินความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อสื่อ Wai Kru ceremony game เรื่องพิธีกรรมไหว้ครูนาฏศิลป์ไทย สำหรับนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ หนึ่ง วิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราช พบว่า ในภาพรวมนักเรียนมีความพึงพอใจในระดับเหมาะสมมากที่สุด มีค่าเฉลี่ย สี่จุดหกสอง และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ ศูนย์จุดห้าสอง ข้อเสนอแนะ ข้อเสนอแนะจากผลวิจัย หนึ่ง สื่อ Wai Kru ceremony game เรื่องพิธีกรรมไหว้ครูนาฏศิลป์ไทยที่สร้างขึ้น มีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ แปดสิบทับแปดสิบ ซึ่งครูสามารถนำสื่อ Wai Kru ceremony game นี้ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้ สอง ควรมีโอกาสเผยแพร่สื่อ Wai Kru ceremony game ให้กับผู้ที่สนใจเพื่อเป็นการขยายโอกาสทางการเรียนรู้ สร้างความสนใจและเจตคติที่ดีต่อนาฏศิลป์ไทย ข้อเสนอแนะในการวิจัยครั้งต่อไป หนึ่ง ควรมีการสร้างสื่อการศึกษาในรูปแบบ Role Playing Game เช่นเดียวกับสื่อ Wai Kru ceremony game ในเนื้อหาของบทเรียนอื่นๆ เช่น นาฏศิลป์ไทยโขน นาฏศิลป์ไทยละคร ระบำรำฟ้อน เพื่อเป็นการพัฒนารูปแบบการเรียนรู้ให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้น สอง ควรมีการออกแบบดีไซน์รายละเอียดต่างๆ ภายในตัวสื่อ เช่น ตัวละคร ฉาก เสียง ให้มีความสอดคล้องกับเนื้อหาของบทเรียนมากยิ่งขึ้น สื่อ Wai Kru ceremony game ในการเข้าใช้งาน นักเรียนจะต้องสแกน คิว อาร์ Code หรือคลิกลิงก์เพื่อเริ่มต้นใช้งาน เมื่อเข้ามาแล้วในหน้าแรกจะเจอกับหน้าล็อกอินเข้าสู่ระบบ หากเข้าใช้สื่อเป็นครั้งแรกนักเรียนจะต้องลงทะเบียนในระบบเสียก่อน โดยการตั้ง Username Password และกรอกข้อมูล ชื่อสกุล เลขประจำตัว ระดับชั้นให้ครบถ้วน ถึงจะเข้าใช้สื่อได้ เมื่อเข้าสู่ระบบมาแล้วจะเป็นหน้าตั้งค่าตัวละคร นักเรียนต้องเลือกตัวละครหนึ่งตัวจากทั้งหมด สี่ ตัวละคร และยังสามารถตั้งชื่อให้กับตัวละครของนักเรียนได้ตามใจชอบ ต่อมาคือหน้าแสดงคำแนะนำ ในหน้านี้ตัวสื่อจะบอกเงื่อนไขในการเคลียร์เกมทั้งหมด และบอกการใช้ปุ่มควบคุมต่างๆ นักเรียนสามารถทดลองปุ่มควบคุมของตัวละครได้ หน้าหลัก หน้านี้จะปรากฏเป็นแผนที่แสดงเส้นทางในการเคลียร์ด่านต่างๆ โดยจะต้องเริ่มเคลียร์ไปทีละด่านตั้งแต่ด่านที่หนึ่งถึงด่านที่หก ส่วนสุดท้ายที่เป็นสัญลักษณ์ถ้วยรางวัล นั่นก็คือแบบทดสอบ ซึ่งเป็นแบบทดสอบหลังเรียนจำนวน ยี่สิบ ข้อ นักเรียนสามารถเข้าไปทำได้ก็ต่อเมื่อเคลียร์ด่านครบทั้งหกด่าน ตัวเกมทั้งหกด่านจะมีการสอดแทรกเนื้อหาเรื่องพิธีกรรม Wai Kru นาฏศิลป์ไทย ซึ่งแบ่งเป็นหัวข้อไปตามด่านต่างๆ ดังนี้ ด่านที่หนึ่ง ความหมายและความสำคัญ พิธีกรรม Wai Kru นาฏศิลป์ไทย ด่านที่สอง หัวโขนที่สำคัญในพิธีไหว้ครูนาฏศิลป์ไทย ด่านที่สาม เครื่องสังเวยในพิธีกรรม Wai Kru นาฏศิลป์ไทย ด่านที่สี่ ผู้ประกอบพิธีในพิธีกรรม Wai Kru นาฏศิลป์ไทย ด่านที่ห้า ลักษณะขั้นตอนในพิธีกรรม Wai Kru นาฏศิลป์ไทย ด่านที่หก เพลงหน้าพาทย์ที่ใช้บรรเลงประกอบในพิธี ซึ่งในแต่ละด่านจะประกอบไปด้วยส่วนสำคัญ สาม ส่วนดังนี้ หนึ่ง การรับภารกิจตามหากุญแจ กุญแจคือไอเทมสำคัญที่นักเรียนต้องรวบรวมให้ครบ หก ดอก เพื่อเป็นเงื่อนไขในการปลดล็อกเข้าไปทำแบบทดสอบหลังเรียน โดยนักเรียนจะต้องไปรับภารกิจและออกตามหากุญแจในด่านต่างๆ ให้ครบ ซึ่งในด่านต่างๆ จะมีตัว เอ็น พี ซี หรือ Non-Player Character คือตัวละครต่างๆ ที่ไม่ถูกควบคุมโดยนักเรียน มีหน้าที่มอบภารกิจและให้ความรู้ในเนื้อหาพิธีกรรม Wai Kru นาฏศิลป์ไทยกับนักเรียน และตัว monster คืออสุรกายที่คอยเป็นอุปสรรคขัดขวางนักเรียน นักเรียนจะต้องสังหาร monster ให้หมด แต่จงระวัง monster เหล่านี้มันไม่ธรรมดาอย่างที่คิด เพราะมันสามารถทำให้ตัวละครของนักเรียนตายได้ หากตัวละครของนักเรียนตายก็จะไปเกิดใหม่ที่จุดเริ่มต้นในด่านนั้นๆทันที สอง มินิเกม มินิเกมคือเกมซ้อนเกม ซึ่งเป็นเกมที่สอดแทรกในด่านต่างๆ มีหน้าที่ช่วยในการเรียนรู้ของนักเรียนในบางเนื้อหาที่มีความซับซ้อน และเป็นการเพิ่มความท้าทายให้กับนักเรียนให้รู้สึกสนุกสนานยิ่งขึ้น โดยมินิเกมที่มีอยู่ในสื่อ Wai Kru ceremony game มีทั้งหมด สี่ เกมประกอบไปด้วย หนึ่ง เกมจัดวางหัวโขน ซึ่งมินิเกมนี้จะอยู่ในด่านที่สอง โดยนักเรียนจะต้องนำหัวโขนที่สำคัญในพิธี Wai Kru นาฏศิลป์ไทย ไปจัดวางตามตำแหน่งให้ถูกต้อง นอกเหนือจากที่นักเรียนจะได้รู้เกี่ยวกับตำแหน่งการจัดวางหัวโขนในพิธีกรรม Wai Kru นาฏศิลป์ไทยแล้ว นักเรียนยังได้รับความรู้เกี่ยวกับชื่อและความสำคัญของหัวโขนนั้นๆอีกด้วย สอง เกมจำแนกเครื่องสังเวย ซึ่งมินิเกมนี้จะอยู่ในด่านที่สาม นักเรียนจะต้องนำเครื่องสังเวยมาจำแนกตามหมวดหมู่ต่างๆ โดยก่อนเริ่มเกมนักเรียนสามารถกดดูเครื่องสังเวยในแต่ละหมวดหมู่ได้ เพื่อจดจำว่าแต่ละหมวดหมู่ประกอบด้วยอะไรบ้าง ถึงจะกดเริ่มเกม เมื่อเริ่มเกมเครื่องสังเวยต่างๆ จะกระจัดกระจายกันอยู่ นักเรียนจะต้องลากมาใส่ให้ถูกหมวดหมู่ให้ได้มากที่สุดภายในระยะเวลาเพียง หนึ่งร้อย วินาที สาม เกมตามหาผู้ประกอบพิธี ซึ่งมินิเกมนี้จะอยู่ในด่านที่สี่นักเรียนจะต้องตามหาตัวของผู้ประกอบพิธี โดยระหว่างทางจะมีอุปสรรคต่างๆ คอยขัดขวาง ซึ่งนักเรียนจะได้รับความรู้เกี่ยวกับคุณสมบัติของผู้ประกอบพิธี Wai Kru นาฏศิลป์ไทย ที่แฝงอยู่ในสิ่งต่างๆ ระหว่างทาง สี่ เกมเข้าร่วมพิธี มินิเกมนี้จะอยู่ในด่านที่ห้า จะเป็นการจำลองการเข้าร่วมพิธีกรรม Wai Kru นาฏศิลป์ไทย ตามลำดับขั้นตอนที่สำคัญดังนี้ พิธีสวดมนต์เย็น จะสังเกตได้ว่าภาพบรรยากาศจะเป็นช่วงของตอนเย็น ในพิธีมีการจัดวางหัวโขนและมีพระสงฆ์อยู่ในพิธี ต่อมาพิธีทำวัดเช้า หรือพิธีสวดมนต์เช้า ในพิธีมีการจัดวางหัวโขนและมีพระสงฆ์อยู่ในพิธี เช่นเดียวกับพิธีสวดมนต์เย็น แต่ที่ต่างออกไปคือภาพบรรยากาศที่เป็นตอนเช้า พิธีไหว้ครูจะสังเกตได้ว่ามีการจัดวางเครื่องสังเวยและมีผู้ประกอบพิธีเข้ามา พิธีครอบครูจะสังเกตได้ว่าตัวของผู้ประกอบพิธีจะมีแอนิเมชันการครอบศีรษะครูให้กับศิษย์ สุดท้ายคือพิธีรับมอบจะเห็นได้ว่าตัวของผู้ประกอบพิธีจะมีแอนิเมชันการส่งมอบมัดอาวุธให้กับศิษย์ ซึ่งในแต่ละพิธีจะมีจุดเข้าร่วมพิธี เมื่อตัวละครที่นักเรียนควบคุมอยู่เข้าไปในจุดนั้น ก็จะมีคำอธิบายในพิธีต่างๆ ปรากฏขึ้นมา สาม แบบทดสอบท้ายด่าน แบบทดสอบท้ายด่านหรือแบบทดสอบระหว่างเรียน คือแบบทดสอบที่นักเรียนต้องทำหลังจากเคลียร์เกมและมินิเกมในแต่ละด่านสำเร็จแล้ว ซึ่งแบบทดสอบนี้จะมีอยู่ในทุกๆด่าน ในแต่ละด่านจำนวนของข้อสอบจะไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับปริมาณของเนื้อหาในด่านนั้นๆ สุดท้ายคือ หน้าเกียรติยศ เป็นหน้าที่จะแสดงผลคะแนนจากการทำข้อสอบทั้งหมด ทั้งแบบทดสอบท้ายด่านในแต่ละด่าน และแบบทดสอบท้ายบทเรียน